ครับ สวัสดีครับ เช้านี้จะพามาดูการเตรียมเบดดิ้งนะครับ หรือที่อยู่หรืออาหารให้เขานะครับ เอ่อ ก่อนที่เราจะนำตัวมาเลี้ยงเราต้องมีเบดดิ้ง มีที่อยู่ให้เขา ก่อนนะครับ ก่อน ก่อนที่จะนำเข้ามา มาเลี้ยง อ่า ก็คือ การเตรียมเบดดิ้งมีอยู่สองอย่าง ก็คืออย่าง อย่างแรกที่เขาทำกันทั่วไปก็คือการแช่น้ำ แช่น้ำไว้ประมาณ เอ่อ สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน แล้วแต่ครับ แต่เขาจะมีการถ่ายน้ำ ถ่ายน้ำด้วยก็คือ เอ่อ วันหนึ่งถ่ายน้ำที อีกวันถ่ายน้ำทีนะครับ สามวันถึงห้าวัน หรือว่าอาจจะเป็นอาทิตย์ก็ได้ แล้วก็ เอ่อ นำไปผึ่งที่ผึ่งลมให้ ให้หมาดนิดนึง ก็แล้วมาใช้งานได้ครับ ส่วนผมจะใช้วิธีการ การหมัก เพราะว่า เอ่อ พื้นที่มันแคบ ถ้าเกิดว่ากะละมังใหญ่ๆที่จะแช่ หรือว่าเป็นบ่อ บ่อแช่อย่างเขาไม่มี ผมก็แช่ได้ทีละกะละมังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เพราะงั้นผมก็เลยจะแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืน แช่ไว้หนึ่งคืน แล้วก็จะใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปในน้ำที่แช่นะครับ จากนั้นพอหนึ่งคืนหรือสองคืนเนี่ย ให้ขี้วัวมันนิ่ม นิ่มเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็จะตักไปใส่ในกระสอบ ตักใส่กระสอบ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้งั้นประมาณสองอาทิตย์ มันจะเป็นการหมักครับ หมักเพื่อคายแก๊ส บางทีเราอาจจะไป พรวนๆเข้าบ้างก็ได้ ตอนเราไปพรวนเนี่ย มัน มันจะมีความร้อนขึ้นมาเลยครับ มันสัมผัส เราสัมผัสได้เลยถึงความร้อนของของขี้วัว
ครับอันนี้เป็นขี้วัวที่แช่ไว้เมื่อคืนนะครับ นี่ผมจะตัก ตักเพื่อเอา เอากระมังไปแช่ขี้วัวต่อ แล้วก็ตักใส่กระสอบไว้
ครับ หลังจากเราแช่ขี้วัวไว้หนึ่งคืน เราก็จะตักขี้วัวมาใส่ไว้ในกระสอบ ทิ้งไว้ ผมจะทิ้งไว้ประมาณสองอาทิตย์ครับ ก่อนที่จะนำมาใช้เพื่อให้มันคายแก๊สครับ อันนี้ที่แช่ไว้แล้วประมาณ ใส่กระสอบไว้แล้วประมาณสองสามวันครับ ลอง ลองเอาพลั่วหรืออะไรมาคุย คุย คุยดู ครับ เอามือไปแหย่ดูเนี่ย มัน มันจะมีความร้อนขึ้นมาเลยครับ มันจะสัมผัสมือได้เลยว่ามันร้อนครับ ไอ้ถ้าอย่างเงี้ยเรายังใช้ไม่ได้ ครับ เพราะว่ามัน มันยังร้อนอยู่ใส่ไส้เดือนไปไส้เดือนก็จะหนีหมดครับ ส่วนน้ำเนี่ย เอ่อ เราจะเอามา ไปผสมน้ำแล้วก็รดน้ำต้นไม้ได้เลยครับ อันนี้ปุ๋ยอย่างดีครับ หรือไม่เพื่อเป็นการประหยัดเราก็เอาขี้วัวใหม่ ขี้วัวที่ยังไม่แช่ ขี้วัวแห้งมาใส่ แล้วก็เติมน้ำเข้าไป แล้วเราก็แช่ต่อ แล้วก็ แล้วก็เราก็แช่ไว้อีกคืนสองคืน แล้วก็ตักมาใส่ในนี้ใหม่ ตักขี้วัวแล้วก็เอาน้ำเนี่ยแช่ต่อเพื่อเป็นการประหยัดน้ำนะครับ เมื่อก่อนผมเคย ถ่ายน้ำเหมือนกัน สองสามวันครั้ง สองสามวันครั้ง มันค่อนข้างจะเปลืองน้ำเหมือนกันครับ ผมก็เลยหาวิธีเอาลองลองเอาน้ำกลับมาใช้ประโยชน์ ก็คือเอาไปรดต้นไม้หรือไม่ก็มาแช่ขี้วัวซ้ำ ครับ มันใช้ได้อยู่ครับ
ตอนนี้ผมจะเอาน้ำที่แช่ขี้วัวเมื่อคืน มาแช่ขี้วัวถุงใหม่นะครับ ก็ แกะเทใส่ไปได้เลย
ครับหลังจากเราเทขี้วัวไปแล้วเนี่ยสังเกตดูว่าขี้วัวมันจะลอยฮะเราก็อาจจะช่วยเขา กดเราก็เติมน้ำเข้าไป เติมน้ำใหม่เข้าไปแล้วก็อาจจะช่วยกดหน่อยเพราะว่า ขี้วัวมันจะลอยมันจะได้มันจะได้โดนน้ำ ทั่วถึงนี่ครับเราก็ใส่ให้น้ำท่วมอย่างนี้เลย ใส่ให้น้ำท่วม ท่วมมิด ขี้วัวทั้งหมด แล้วก็เราก็ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ไปด้วยเพื่อช่วย พอดีของผมทำไม่เยอะ จะช่วยในการย่อยสลายได้ดีขึ้นนะครับ พอพอเสร็จแล้วเราก็จะแช่ไว้อย่างเงี้ย ประมาณ หนึ่งคืนหรือสองคืนครับแล้วแต่สะดวกเสร็จแล้ว เสร็จแล้วพอวันพรุ่งนี้ก็เราก็จะมาตักใส่กระสอบพวกนี้ไว้ ครับตักทิ้งไว้อย่างนี้ ทำไว้เป็นสต็อกเยอะๆ ครับแล้วจะทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณสองอาทิตย์ครับเพื่อให้มันคลายก๊าซเอ่อคลายความร้อน ออกออกให้หมดก่อน ครับอย่างที่วัวที่เรา เอาใส่กระสอบนี้ตั้งผึ่งไว้เนี่ยเอ่อถ้าบางทีเราก็อาจจะรดน้ำช่วยได้นะครับ รดน้ำไปเลยช่วยได้ช่วยคลายคลายความร้อน นิดๆหน่อยๆครับ ครับเรียบร้อยครับนี่ก็คือวิธีการเตรียมเบดดิ้งของผม ก็คือที่เลือกใช้วิธีนี้ก็เพราะว่า ผมไม่มีกระมังใหญ่ๆหรือว่ากระมังที่พื้นที่มันไม่พอที่จะตั้งกระมังใหญ่ๆหรือเป็นบ่อ บ่อซีเมนต์ใหญ่ๆเหมือนเหมือนที่การเตรียมเบดดิ้งเยอะๆที่เขาใช้ เป็นบ่อปูนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับที่ที่แช่ขี้วัวได้ทีละเยอะๆครับพื้นที่ผมไม่ไม่ไม่สามารถแล้วก็ไม่มีพื้นที่ที่จะ ผึ่ง ผึ่งสำหรับเวลาให้ให้มันหมาดหรืออะไรเงี้ยมันมันไม่มีพื้นที่มากพอครับก็เป็นแค่พื้นที่บ้านข้างๆบ้านแค่นั้นเองครับผมก็เลยใช้วิธีการแช่น้ำ แช่น้ำในกระมังครับแล้วก็ คืนหนึ่งก็เลยมาใส่ตักใส่กระสอบนี้ก็แค่หาที่จัดวางกระสอบแล้วก็ทิ้งไว้สองอาทิตย์ ครับส่วนที่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไปเพิ่มเพราะว่ามันจะช่วยเรื่องการย่อยสลายแล้วก็เรื่องกลิ่นด้วยครับแต่ปกติแล้วขี้วัวแช่น้ำมันก็ไม่ค่อยมีกลิ่นอยู่แล้วนะครับกลิ่นมันไม่มีนะฮะตอนนี้ที่บ้านเนี่ยขี้แมวเหม็นกว่าขี้วัวครับโอเคครับการเตรียมเบดดิ้งของผมก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ เพื่อ ค่อยๆสะสมเบดดิ้งให้พอกับปริมาณไส้เดือนที่จะเอามาลง เดี๋ยวไปดูอีกทีกันตอนลงไส้เดือนครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ